สวัสดีค่ะนักศึกษากศนทุกท่าน มาพบกับคุณครูนะคะคุณครูมัทุรสแถลงการนะคะครูกศนตำบล วันนี้เราก็จะมาศึกษาเรียนรู้ ในรายวิชาทักษะการเรียนรู้ของระดับม.ปลายนะคะทร31001เรื่อง สถานการณ์ของประเทศไทยนะคะ จุดประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตนเอง ความหมายและความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตนเองก็ หมายถึงการเรียนรู้เป็นเรื่องของทุกคนมีโอกาสในการเลือกเรียนในเรื่องที่หลากหลายและมีความหมายแก่ตนเอง การเรียนรู้มีองค์ประกอบ2ด้านคือ 1. องค์ประกอบภายนอกได้แก่สภาพแวดล้อมโรงเรียนสถานศึกษาสิ่งอำนวยความสะดวก และครูนะคะ องค์ประกอบภายใน ได้แก่ความคิด พึ่งตนเองได้มีอิสรภาพใฝ่รู้ใฝ่สร้างสรรค์มีความคิดเชิงเหตุผล มีจิต <coughs> สำนึกในการเรียนรู้มี เจตคติเชิงบวกและมีการเรียนรู้การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นมิได้เกิดขึ้นจากการฟังบรรยายหรือการทำตามที่ครูสอนครูบอกนะคะแต่อาจจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ การคิดเป็นก็คือการใช้ข้อมูลอย่างน้อย3ประการมาประกอบการตัดสิน ได้แก่ข้อมูลด้านวิชาการข้อมูลเกี่ยวกับตนเองข้อมูลเกี่ยวกับ สังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ การเป็นผู้ รู้จักปัญหาเรื่องทุกข์ รู้จักสาเหตุแห่งทุกข์ซึ่งมีอยู่ในตนเองและสภาพแวดล้อม ที่รู้จักคิดวิเคราะห์หาวิธีการบำบัดทุกข์และวิธีใช้ที่เหมาะสมในการดับทุกข์ซึ่งจะเกิด ความสุขพฤติกรรมสำคัญของการคิด เป็นอย่างหนึ่งคือการใช้ข้อมูลโดยเฉพาะ ข้อมูลที่เกี่ยวกับตนเองสังคมสิ่งแวดล้อมความเชื่อพื้นฐานการศึกษาผู้ใหญ่มี5ประการด้วยกันนะคะได้แก่ 1ในความเป็นจริงในสังคมคน เรามีความแตกต่างทั้งด้านอาชีพฐานะความเป็นอยู่สภาพสังคมสภาพภูมิประเทศอากาศสิ่งแวดล้อมแต่ละ ทุกคนก็ปรารถนาหาความสุขนะคะความสุขแต่ละคน จึงแตกต่างกัน 2ความสุขของคนเกิด ขึ้นก็ต่อเมื่อมีการปรับตัวเองและสิ่งแวดล้อมให้เข้า กันผสมกลมกลืนกันเกิดความพอดี3สภาวะแวดล้อมในสังคมมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาซึ่งทำให้เกิดปัญหาเกิดความสุข ความไม่สบายกายไม่สบายใจอยู่ตลอด 4 เมื่อเกิดปัญหาหรือเกิดทุกข์ก็ต้องการวิธีแก้ปัญหาซึ่งการแก้ปัญหาที่เหมาะสมต้องมีข้อมูลที่หลากหลายประกอบการตัดสินใจนะ 5 เมื่อ ได้ใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลและการไตร่ตรองข้อมูลอย่างรอบคอบโดยใช้ข้อมูลทั้ง3ประการคือข้อมูลตนเองข้อมูลวิชาการข้อมูลด้านสังคมสิ่งแวดล้อม จนมีความพอใจแล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบตัดสินใจที่จะเกิดความพอดีความสมดุลระหว่างชีวิตกับธรรมชาติอย่างสันติสุขนะคะ ข้อมูลหมายถึงข้อมูล ที่เป็นข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ที่เก็บรวบรวมจากแหล่งต่างๆอาจเป็นตัวเลขตัวอักษร สัญลักษณ์รูปภาพเสียง ข้อมูลที่ดีจะต้องมีความแม่นยำและ เป็นปัจจุบัน สารสนเทศคือข้อมูลที่นำมา ผ่านกระบวนการประมวลผลวิเคราะห์จนสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจ ต่อไปได้ทันทีลักษณะของข้อมูลก็คือจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพก็คือข้อมูลที่มีความสามารถ บอกได้ว่ามีมากหรือน้อยแต่จะสามารถบอกได้ว่าดีหรือไม่ดี ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือเป็นข้อมูลที่สามารถวัดค่าได้ว่ามีมากหรือน้อยและวัดออกมาเป็นตัวเลขได้ ประเภทของข้อมูลก็มีข้อมูลปฐมภูมิคือข้อมูลที่ผู้ใช้เป็นผู้เก็บรวบรวมขึ้นเองข้อมูลทุติยภูมิก็คือข้อมูลที่ผู้ใช้นำมาเป็นแหล่ง เป็นจากหน่วยงานอื่นหรือผู้อื่นที่ได้เก็บรวบรวมมาไว้ในอดีตนะคะคุณสมบัติของข้อมูลก็คือมีความถูกต้องรวดเร็วเป็นปัจจุบันความสมบูรณ์ความชัดเจนกระทัดรัดและ มีความสอดคล้องนะคะกระบวนการคิดเป็นก็เป็นกระบวนการที่อาจจะจำแนกขึ้น เห็นขั้นตอนต่างๆประกอบด้วยกระบวนการคิด ได้ดังนี้สำนักงานการบริหารการศึกษานอกโรงเรียนพ.ศ. 2547ขั้นตอนที่1ก็คือการระบุปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ 2 การ ศึกษารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับปัญหาเพื่อทำความเข้าใจในปัญหาและสถานการณ์นั้นๆโดยจำแนกข้อ ออกเป็น3ประเภทคือข้อมูลทางสังคมได้แก่ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัว สภาพสังคมของแต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวชุมชนสังคมในแง่เศรษฐกิจการเมืองการ สิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อนิยมค่านิยมต่างๆข้อมูล ตนเองได้แก่ข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวบุคคลซึ่งเป็นการตัดสินใจของเป็นข้อมูลทั้งด้านกายภาพความพร้อมที่ ทั้งทางด้านอารมณ์และจิตใจนะคะข้อมูลทางวิชาการได้แก่ข้อมูลด้านความรู้ในเชิงวิชาการที่ จะช่วยสนับสนุนในการคิดดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนที่3 การวิเคราะห์ข้อมูลทั้ง 3 ด้านได้เข้ามาช่วยในการความคิดแก้ปัญหาในกรอบแห่งคุณธรรมประเด็น ของขั้นตอนอื่นและระดับการตัดสินใจที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนอันเนื่องมาจากข้อมูลในขั้นที่ 2 นี้ความแตกต่างการตัดสินใจได้ดังกล่าวมุ่งให้เพื่อพัฒนาความสุขของแต่ละคนนะคะขั้นตอนที่ 4 คือการตัดสิน ในขั้นตอนความสำคัญของแต่ละคนให้เลือกวิธีการในการเลือกในการแก้ปัญหานะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือเป็นการปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ตัดสินใจไปแล้วนะคะ สำหรับ ในคราวนี้เราก็มาเรียนรู้กันแค่นี้ไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ